สวัสดีครับวันนี้ในช่อง Dawood Enjoy มาเล่นเกม Roblox เช่นเดิมนะอยู่กับแบบที่ชื่อว่า Blue Lock Rivals นั่นเองนะฮะโอ้โหไม่ได้เจอกันนานกับคลิปแนวนอนนะฮะก็คือวันนี้นะฮะผมจะมาเลเวล kiser นั่นเองโอ้โหแต่ผมยังสุ่มไม่ได้นะคะต้องยืมรหัสเพื่อนมาแทนนะ <laughs> โอเคนะฮะนี่นะฮะเป็นสไตล์ใหม่นะคะที่ ทุกคนรอมานานมากๆตั้งแต่เปิดเปิดไอเกม Blue Lock มาแรกๆนะฮะก็ ก็ในที่สุดมันก็มาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไปลองกันเลยอ่ะ skill หนึ่งนะฮะ Kaiser Impact นะฮะ เออ skill นี่ skill นี่เป็นยิงแบบแบบนี่นะฮะเป็นยิงแบบโคตรดีนะฮะแบบอย่างเงี้ยทุกคน ปัง ดูดูดูบอลดูบอลดูบอลดูดิ มันสามารถแบบไกลได้ถึงตรงนู้นนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกรอบนะฮะทุกคน โอเคนะทุกคนไอไอคนนี้มันก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะเพราะว่ามันแอบเข้าตามมานะฮะแอบน่าจะเป็นเพื่อนของผมนะแล้วดูนะฮะทุกคน skill หนึ่ง ไกลมากดูนะ ปัง ดูดูดูบอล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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เข้าเลย skill สองนะอันนี้น่าจะใช้ยากหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้ามีบอลอยู่นะฮะถ้ามีบอลกับไม่มีบอลมันเปลี่ยนนะฮะ โอเคนะลองแบบมีบอลก่อนก็คือแบบหลบปึ๊บฟับอย่างงี้นะฮะแล้วก็กด skill ได้เลยนะฮะแล้วมันก็ได้แบบเป็นโก้อย่างนี้เลยโอ้ยโคตรเท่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  skill สองนะฮะถ้ามีบอลนะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะทุกคน บอลต้องอยู่ บอลต้องอยู่กับผู้เล่นของฝ่ายเรานั่นเองนะฮะนี่นะฮะดูนะ ฟึบอ่ะดูนะหรือมันจะเป็นแบบว่า นี่นะดูนะฟึบหลบอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มันก็จะแบบให้ดูดบอลมานะฮะคือแบบโคตรบาโล่อะทุกคน skill B นะฮะเป็น skill ที่แบบว่า คือแบบ ดูนะทุกคน แย่งบอลเพื่อนอีกแล้วแล้วก็ปั่นโค้งทุกคน โก้ง ulti กันเลยดีกว่าไป <laughs> กราบเท้าฉันซะบูล็อก เอ้ยอย่างเท่ อันนี้นะฮะเป็น skill ที่ผมชอบมากๆเลยนะคะดูนะทุกคนอ่ะลองฝั่งนี้อ่ะลองฝั่งนี้สามสองหนึ่งปุ๊บ นี่ อ่ะเฮ้ยผมลองกับนาวะฮะ ไอพวกขี้แพ้ ฟัง ระยะก็ไม่ได้ไกลมากมันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นนะทุกคน skill สองนะจะเป็น ปั่นโค้งนั่นเองนะทุกคนมันเป็นแบบ skill เนี้ยทุกคน skill ยิงอีกแล้วนะฮะ ปั ง แล้วก็แอคเลย แต่ไม่เข้านะทุกคน <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันมันอันนี้มันเหมือนเดิมอ๋อเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม ก็อย่างนี้นะฟึบฟึบแล้วก็ยิงเหมือนเดิม ฮะโหชนคาดิอ่ะโอ้แล้วก็มันก็จะบักงี้นะ <laughs> เดินไม่ได้ มาแล้ว ของฉันคือ striker นั่นไหนผมอะเอาเอาจริงๆเฮ้ยอ้า เอา go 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 อ้า อามาไหนไอขอโทษเด้อ ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้แหละปัง ไม่เข้า โทษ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 ครับโทษครับ เฮ้ย Give me money อี ฟันพี่หล่อไหมจ๊ะไม่ได้มันใช้ skill อยู่ไม่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโย่ไมเคิล โยมิคาเอลดิเฮ้ยเฮ้ย มันใช้ทุกท่าเลยเหรอเนี่ยเข้าไม่เข้าเชื่อผม มันกลายเป็น skill ส่งให้เพื่อนเหรอไอ้บาโลนี่แหละของบาโลของแท้ มันไม่เข้าอีกแล้วโอ้ยโอ้โห เดี๋ยวย้ายเสื้อมาดีกว่าทุกคน ได้เวลาแล้วทุกคนผมได้กองหน้าแล้ว อะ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 เฮ้ย ดำปักเป็ดผมได้กองหน้าแล้วเฮ้ยนี่มันฝาแฝดกันเปล่าหรือว่ามันเฮ้ยหรือว่ามันคนเดียวกันวะแค่บัก อ้า มาโอ้โห เฮ้ย แกคิดว่าแกจะไปไหน บาโลแคว เอ้ยส่งมาให้ฉันฉันไม่เป็นไรฉันเอาเอง พลังบาโลของฉันมันตื่นแล้วไงล่ะ บาโลบาโลบาโลคิวบาโลบาโลบาโลคิว อันนั้นทีมใครอะทุกคนเฮ้ย นี่ไงทุกคนอัปเดตใหม่แล้วอัปเดตใหม่แล้วมันซิ่งแล้วโอ้ยอ่ามันซิ่งแล้วซิ่งตามผมซิ่งตามซิ่งตาม เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยมันบาโล เฮ้ยมาแล้วโอ้โห อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยเกมโอ้ยเกมดี ไม่เอา จ้า เราจะส่งให้เพื่อนแล้วฉันก็วิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้า บาโลแคว ไม่ได้ด้วยอ้าว เฮ้ยมันโหดอยู่แน่เซิร์ฟเนี่ยอ้า ปัง ulti ได้ใคร ulti ได้ใคร ulti ได้ใคร ulti กราบเท้าให้ฉันซะบูล็อก โคตรเท่โคตรเท่ จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ฮึบ ไอ้พวกขี้แพ้ ปัง เฮ้ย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 โอ้ยนึกว่าจะเข้าซะแล้วเฮ้ย จุดตกบอลอยู่ตรงนี้ต่างหาก ไหล โก ไม่เข้าอีกแล้วซิ่ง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 มาจังหวะนี้แหละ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 ปุ๊บไอ้เฮ้ผลักอีกรอบฮะแล้วแล้วตัวผมอยู่นี่ตัวตัวมันอยู่นี่อ๋อไม่เป็นไรเคแพ้ โอ้โหโอ้ยเข้าว่ะ สูงไปป่ะพี่ สวย สวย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 นั่นแหละนั่นแหละนี่ไอ้บาโลเคล ฉันเอาเองก็ได้ปัง เฮ้ยจุดตกบอลอยู่ตรงนี้นะฮะปัง เตะกี่รอบแล้ววะเนี่ยมานี่ เออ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 นี่ไงใช้ไหนใครบอกใช้งานยากฮะไหนบอกใครใช้งานยากเอาไปเอาไปถือว่าครั้งนี้ให้แล้วกันเอาไป <laughs> ให้ตอนจบเกมโหเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้โห อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ไอ้เป๊ปซี่ โกโจ ฉันรู้ว่านายกำลังจะทำอะไร อย่างนี้สินะโกโจ ปัง <laughs> เศร้าเลย อันนี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 เอาสวย ฮะฟึบฟับโรนโดดูดบอลมาแล้วก็ยิง อีกแล้วมันสูงเกินอ่ะเฮ้ยสวยโกโจหลุดหลุดตกของบอลแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะยิง ฮันเน่เฮ้ยเอาเสียบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเสียบต่อฮึบเอาเอาเสียบไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเสียบไม่ได้เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าฮึบ นี่ฉัน ไม่ได้เป็นคนเดียวที่มี kiser กันเหรอ มันนี่ มันนี่อะฮะมันกันได้ด้วยเหรอ กันได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เนี่ย
ひざまずけ、ブルーロック。
กราบเท้าฉันซะบูล็อก โก ไม่เข้าไว้ มาแล้ว โอ้ กวย และฉันก็ ก้าวข้าม เฮ้ยโอ้ยมันเป็นโกมันเป็นโกคนละ มา เจ้านะกลับโกไม่ทันแล้ว กราบเท้าซะบูล็อกเฮ้ย สวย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  อือหือเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยทันว่ะ เฮ้ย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 โอ้โหเนี่ยทำไมโอ้โห ได้เวลาแล้วทุกคน ปัง ฮะ สวย วู้ เอาโหย กำลังจะเท่เลย เออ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 อะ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  แกละไม่มีสิทธิ์ ที่จะมา เอาฉันลงหรอกสไตรเกอร์ เอาไป เอามา เฮ้ยไม่เข้าไม่ อ่า เมื่อไหร่ฉันจะได้รีวิว ulti ขอรอบขอรอบนี้ได้รีวิว ulti อีกรอบได้ไหม ไอ้ เข้า เข้าได้ไง ไม่ ไอ้โทษ มันได้แล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไม่ ฉันอยู่ข้างล่างคอยอยู่ไกลๆ <laughs> คอยอยู่ไกลๆ เข้าไหมผมว่าเข้า เต็มเต็มหน้าเต็มเต็มตาไม่มีใครไปกันเลยเฮ้ยได้ติดแล้ว ไม่ชนะไม่รู้ ผมขอโชว์เท่ก็พอ มา อะไรอ่ะ เฮ้ยสวย go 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 ฮึบ กราบเท้าฉันซะ
ひざまずけ、ブルーロック。
บูลอก เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน อาร์ วี นี่หว่ามัน อาร์ วี มัน อาร์ วี มันผิดเรื่อง อ๋อผมนึกว่ามันเป็นท่าเลี้ยง รีบยิงเลยยิงเลยยิงเลยไม่ต้องส่งแล้วยิงเลย ยิงเลย ยิงดิเออได้ใช้อันติสักที โหดเกิน โหดเกินจ้าโหดเกิน โหดเกินผมพูดตามตรง ขอแค่ได้ใช้มาผมขอแค่ได้ใช้ ขออีกตาหนึ่ง <laughs> ขออีกตาหนึ่งแล้วกันนะโอ้ยมันเจอเจอใจในอนาคต ผิดเกมปะน้องอะอะอะไรอะเอาเอาเดินไม่ได้ บัก ส่งมาให้ฉัน หรือแกจะโดนฉันให้ส่ง คุณไม่เข้ามันเข้าขากันดีดี โอ้ยเรียบร้อย มา เอาว่าถ้ารู้ว่านายจะส่งให้เรา เออสวย นั่นแหละ ขอโทษด้วยนะ พอทีแต่พอดีโลกนี้มันต้องจำว่ะ โทษครับ ยิงมันซะ สไตรเกอร์ ฟึบเข้าไหมต้องเข้าแหละโกไม่มีอ่ะเฮ้ยโกมีเอ้ยสวย เฮ้ เย้มาดิ ว้าว Go จุดตกบอลคือไหน เบคอน นาวา มานี่ <laughs> โคตรเท่ โอ้ยเฮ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 ้ยอ่ะฮะ คะแนนคะแนนที่สามมันมันเหรอมันได้ สูสีเหลือเกินเนาะจะทำให้มันสูสีทำไมเนาะ นาวา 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 ตึดตึดตึดฮะแล้วทำไมนาวาได้อ๋อ ตึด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  เฮ้ยได้อยู่ได้ได้บอลอยู่ได้บอลอยู่ได้อีกรอบนึง ใครใส่แบ็คโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินอ๋ออ๋อไม่เดินนะอ๋อมันบั๊กฮะจะจะให้ผมแย่งให้ได้เลยใช่ไหม ฮะ เออก็ยังดีเข้า อย่างนั้นก็ยังจบแบบสวยๆนะคะชนะนะฮะ <laughs> ถึงแม้ผมจะไม่ได้รีวิวอันติเอ้ยหรือว่าแซนติไปแล้วยังไม่ได้ทุกคน เฮ้ยสวยจุดตกบอลเราเอาบอลมา อ่ะไม่ได้ผมอีกอะ อะไรผมจะได้ ฮึบฮึบเราเอาบอลมาซะ
ゲームレベルを上げる。
อ่ะ กำลังจะกด skill เลยโอ้ย
ついてこれるバカだけで次の景色を見せてやる。
คือ เอ่อคลิปนี้อาจจะแบบมีมีอีโก้อีโก้เข้าสิงผมหน่อยนะฮะทุกคน ว้า <laughs> เอาแล้วเอาแล้วมันเอาคน bug อะเรียบร้อย พลังอีโก้ของฉันมันเข้าสิง โทษทีนะเว้ย ฉันไม่ให้นายผ่านฉันไม่ได้มันผ่านไปได้ เฮ้ยโอ้โห เย้ ชนะเว้ย วู้ เฮ้ทุกคน เรียบร้อย เพื่อนผมมีช่องเดียวนะทุกคน นี่กดสุ่มซะหน่อย <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคลิปหน้าแล้วสำหรับที่ไงผมทำอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ช่องคลิปเลยนะฮะบ๊ายบาย โอ้ยเหนื่อยมากโอ้เหนื่อยมากเลยอ่ะเหนื่อยมาก